ในการ งานส่ง กำลังบำรุงนะครับกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบสามนะครับมอบโดย ร้อยตำรวจตรีสราวุธ รักษานามนะครับตำแหน่งรอง สารวัตรนะครับงาน งานส่ง กำลังนะครับบำรุง นะครับกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบสาม จังหวัดสกลนครนะครับเป็นตัวแทนผู้กำกับการนะครับท่านผู้กำกับนะครับพัน ตำรวจเอกนะครับ วุฒยา วุฒยานะครับ สิงห์ กิ้งนะครับท่านมาไม่ได้นะครับวันนี้ติดธุรกิจ ติดภารกิจนะครับก็ให้ลูกน้องแทนหน่วยงานที่สามนะครับขอเรียนเชิญนะครับ งาน มอบเงินนะครับโดยสวัสดิการ นักเรียนพลตำรวจนะครับรุ่นที่ ยี่สิบสาม ทับสองห้าสามหกนะครับกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบสามนะครับสกลนครนะครับขอเรียนเชิญครับ
เธออย่าไปลืมถ่ายรูปเขานะ เธอออกไปถ่ายรูปเขาเลยนะ
ครับวันนี้นะครับก็
ไป ไปนำกัน
ครับสำหรับหน่วยงานต่อไปนะครับก็เป็น เงินสวัสดิการเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับจาก
ไปเดี๋ยว
นักเรียนพลตำรวจนะครับรุ่นที่ ยี่สิบสาม นะครับทับสามสิบหกนะครับและตำรวจพลร่มนะครับรุ่นที่ สองหนึ่งเจ็ด นะครับก็มอบโดยนะครับร้อยตำรวจตรี พัชพัชนันนะครับเดชป้องหานะครับขอเรียนเชิญ